สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็น Honda CB500F ปี 20 เลยนะคันนี้ปี 20 เลยสภาพเดิมทั้งคันนะเดิมทั้งคัน เดิมทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับมีของแต่งแค่ ท้ายนะครับท้ายสั้นพับได้ของ Mactec แล้วก็ไฟเลี้ยวตาแมว นอกนั้นนี่เดิมเดิมฮะเดิมเดิมทั้งคันเลยนะครับผม คันนี้เนี่ยจดเป็นรถปี 20 เลยนะเป็นรถปี 20 แล้วก็ใช้เงินดาวน์อยู่แค่ 12,600 บาทนะครับผ่อนอยู่แค่ 2,800 500 ผ่อน 2,800 5 ปีนะครับผม 4 ปีก็ 3,200 ออกรถ 12,000 กว่าๆนะครับผ่อน 3,200 แค่ 4 ปีโคตรถูกเลยนะโคตรถูกเลยนะ อ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะ โอเคมาเรามาดูรอบคันกันนะกระจกเดิมโรงงานนะกระจกเดิมๆโรงงานนะครับผมเดิมๆเลยนะไฟหน้าสวยๆนะครับไฟหน้าสวยๆคันนี้เนี่ย ตอนที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมไม่ได้กระจกมันด้วยผมก็หากระจกใส่ไปให้นะครับใส่ไปให้เลยนะฮะกระจกเดิมนะเป็นกระจกเดิมนะ ไฟหน้าสวยๆนะครับไฟหน้าสวยๆเลยนะโช้คสวยๆนะ ยางยังเป็นยางเดิมโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับโช้คสวยๆนะครับผมนี่เป็นไงสวยๆเลย นะครับ อ่ะประมาณนี้นะชุดสีสวยเครื่องวิบวับวิบวับวิบวับเลยเครื่องสวยมากนะครับผมเครื่องสวยมากโซ่สเตอร์ยังเป็นโซ่สเตอร์จากโรงงานนะใช้ได้ปกตินะครับใช้ยาวๆนะครับยางหลังก็ยังเป็นยางเดิมโรงงานครับยางเดิมโรงงาน ชุดสีก็สวยนะครับนี่นะถังก็สวยๆนะเบาะสวยๆนะครับผมชุดสีข้างหลังก็สวยๆอย่างที่บอกฮะของแต่งมีแค่ ท้ายสั้นพับได้ของ Mactec แล้วก็ ไฟเลี้ยวตาแมวนอกนั้นเดิมๆนะครับเดิมๆ จานวงจานเบรกหลังใส่กิ้งนี่ครับใส่กิ้งเลย ผ้าเบรกเต็มๆนะผ้าเบรกเต็มๆนี่ครับท่อเดิมโรงงานนะท่อเดิมโรงงานสวยๆนะครับผม ชุดทรงสีฝั่งนี้ก็สวยนะเครื่องฝั่งนี้ก็เห็นไง เห็นรายละเอียดเลย Bike Nice Shop นี่สวยมากนะครับ เดิมๆนะคันนี้ใครชอบนะ นี่ออกใหม่ 200,000 นะ 200,000 กว่านะ Bike Nice Shop ขายเงินสดแค่ 119,000 115,000 บาทนะเงินสดนะครับ จานวงจานเบรกก็สวยๆนะฮะปั๊มเบรกสวยนะครับผม นี่ฮะถังสวยๆนะแล้วก็มีกันรอยนะครับกันรอย ของ H2C ใส่มาด้วยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ฝาถังน้ำมัน H2C ใส่มาด้วยนะครับผมใส่มาด้วย อ่ะเรามาดูเลขไมล์เท่าไหร่กุญแจ2ดอก book ครบนะคันนี้กุญแจ2ดอก book ครบเลย เลขไมล์ไม่เยอะนะ เลขไมล์อยู่แค่เห็นไหมเลขไมล์อยู่แค่ 19,000 นะ 19,000 เท่านั้นนะครับ 19,000 อ่ะมาสตาร์ทเครื่องกัน สวยอะนะครับเดิมๆ ระบบเครื่องระบบไฟไม่ต้องห่วงฮะ ระบบเครื่องระบบไฟไม่ต้องห่วง สวยๆเลยนะครับผมออกรถ12,000นะออกรถ 12,000 กว่าๆผ่อน 3,200 4 ปีโคตรถูกเลยได้500มือหนึ่งเท่าไหร่นะ200,000 กว่า มือหนึ่ง200,000 กว่าไปได้ช็อปขายเงินสดแค่ 115,000 บาทเท่านั้นสดลดได้นิดหน่อยนะคันนี้นะซื้อมาแพง <laughs> กำไรนิดเดียวหน่อยก็โอเคนะครับแต่ว่ารถสภาพสวยมากเลยนะครับสวยมากใครสนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับ 0⃣8⃣2⃣6⃣8⃣7⃣1⃣2⃣3⃣1 นะครับผม 0⃣8⃣2⃣6⃣8⃣7⃣1⃣2⃣3⃣1 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะโอเคนะครับผมสนใจคันไหนลองทักมานะ Bike Nice shop ยินดีให้บริการนะสนใจ ยังไงใจร้อนยังไงก็โทรมาได้นะครับผมหรือมาดูที่ Bike Nice shop ได้นะมาดูรถตัวจริงที่ Bike Nice shop ได้นะครับผมโอเคฝากไว้อีก1คันนะครับผม CB 500F ปี 2020 ออกรถ 12,000 บาทผ่อน 3,200 กว่าๆ4 ปีจบเลยนะครับ4 ปีจบเลยออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมไม่มีค่าอะไรเพิ่มนะดาว 12,000 คือ 12,000 นะครับผมไม่มีค่าอะไรเพิ่มฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับผม จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเปลี่ยนค่าอะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองให้เรียบร้อยเติมน้ำมันให้เรียบร้อยพรบภาษีต่อให้ครบนะครับไปถึงหน้าบ้านใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะครับนี่คือสโลแกนของ Bike Nice Shop นะครับโอเคนะครับผมสนใจคันไหนก็ลองทักมาได้ครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะ